อันนี้กำลังทำอะไรคะควาน
กำลังเล่นโซ่อยู่
<laughs>
กำลังใส่
มันจะมองเลย
กำลังใส่ที่หมุนนะครับ เวลาน้องเมตตาไปวิ่งเล่นจะได้ไม่ติด จะได้ไม่อะไรนะ มันจะเป็นอย่างนี้เหรอเขาเรียกอะไร
หมุนขี้ไก่
เออมันจะได้โซ่จะได้ไม่พันกันนะครับ อันนี้เป็นที่หมุนนะครับ
เป็นก้อนขี้ไก่
หมุนแบบนี้
อืม
หมุนได้นะครับ หมุนได้
มีผู้ช่วยด้วยนะดูสิ
ช่วยหมุน ไปแล้วนะครับ อายกล้องนะครับ
มาต้องต่อเดี๋ยวว่าเธอ
ไม่ต่อไม่ได้ครับต้องต่อ
เอาก็ต่อใส่สเกิร์ตนั่นเลยวะ มัดสั้นๆนั่นแหละ
แล้วเวลาเอาออกไปนะครับ ถ้า4 คูณ 100ล่ะครับ
โอ้ไม่4 คูณ 100หรอกเมตานี่ใส่ดี
เอามานี่ เดี๋ยวก่อนพ่อหมุนก่อน
แต่ลองมือ
ให้ดึง ว่า
เอาไหมพ่อ
พลังอย่างนี้นะมันทน
<laughs> ผู้ช่วย
ตายแล้วครับแย่งกันแล้วทีนี้ มา
โอ้ เดี๋ยว <laughs> ใจเย็นค่ะผู้ช่วย
แต่ว่าพ่อนะไอ้พ่อเอาพ่อ
เดี๋ยวนั่งดูนะคะ มีกองเชียร์เยอะมากค่ะ นั่งดูนะ นั่งให้กำลังใจนะคะ เออ น่ารักจังเลยอ่ะ
ขึ้นบนนี้ดีกว่าแล้วก็จะ
เข้ากล้องด้วยนะ
นี่เราจะมาเปลี่ยน โซ่ของน้องเมตตา
วันนี้เอาโซ่ใหม่ให้กับน้องเมตตานะคะ
แล้วเราต้องเรียกพ่อก่อน
เออใช่ต้องเรียกพ่อ
เราไม่มีคนจับหูคนนึง เขายังตื่นเต้น
อ๋อเรียกพ่อ
นี้นะคะ อันนี้
เขายังตื่นเต้นอยู่
เยี่ยวแตกตื่นเต้นปุ๊บเยี่ยวแตกอ่ะ
พ่ออุ้ยเข้าไปตื่นเต้นมากเลยตอนนี้
ตื่นเต้นโซ่ใหม่
ดีใจดีใจ
สร้อยคอใหม่
ดีใจนะที่แม่ซื้อโซ่มาให้
นี่เป็นโซ่เหล็กยังดีใจขนาดนี้ ถ้าได้โซ่ทองนี่ต้องทำไงอะ <laughs> สงสัยบินได้
ช็อกค่ะ ช็อกนะคะตอนนี้แล้วต้องให้คุณพ่อช่วย
โยกโยกอาสายโยก นั่งสุดตรงไม่ยัง
เดี๋ยวน้องเมตตาจะมีช่องแล้วนะคะ ก็ไปฝากที่
เพี้ยเพี้ยเพี้ย
FC ทุกท่าน
แล้วเรียกดิ
กดติดตามช่องน้องด้วยนะคะ เดี๋ยว
เดี๋ยวเธอแล้ว
ถ้ายังไงเดี๋ยวคุณแม่จะมา
นี่หวงหวง
ปักหมุดไว้ให้นะคะ
หวงหวง หวงดูเห็นอ้อยแล้วมามามา มาจับเลย
หนูให้จับนะคะตอนนี้
ต้องเข้าทีละสองคน
อืม
ยังไม่ไว้ใจเลยเนี่ย
ใช่
อืมอืมอืม
เขายังไม่รู้ภาษานะคะ
แล้วเรียกพ่อก่อน
พี่เล็กมาช่วยทางนี้ก่อนค่ะ
โอ้ยเขามีคนมาด้วย
เหรอ
ใช่มีคนมา นายโยม
ไม่จับแป๊บเดียวจับเมตตาแป๊บเดียว
เดี๋ยวอ้อยลงก่อน
เอาลงทั้งหมดนี่เลยเหรอ
ไม่ เอาไปตัดให้คนทุกคนเนี่ย
อ๋อเขาแบ่งกัน
ได้
สายโยก
อ๋อ
โยกอย่างเดียว
เนี่ยค่ะ เขาจะไปตัดอาหารให้ช้างนะคะ ทุกวันมาเป็นคารถอย่างเงี้ยค่ะ ช้างก็ถึงจะได้กินอิ่มนะคะ ถ้าเขาไม่
เย้เปีย
เพี้ย
มา
<laughs>
เขาจะอยู่กับพ่อเป็นประจำนี่จำพ่อได้ด้วยเห็นไหม
แล้วลูกเร็วเออเออโหพี่เล็กเขาชอบพี่เล็กอ่ะ <laughs> อืมดูสิ
จำคุณพ่อได้นะคะ โอ้ยตายตกใจหมดเลย
เอาลูก ใจเย็นลูกโอ้ตื่นเต้นโซ่ใหม่นะครับ
<laughs> โอ้ดีใจขอบคุณนะ
อุ้ยอยากเขาไม่อยากได้โซ่ใหม่บอก
ขอบคุณนะคะอะไรอย่างงี้ไหม
สงสัยน้องเมตตาไม่อยากได้โซ่ใหม่นะคะคุณแม่
ไม่เขาร้องดีใจเย่เย่
บอส ตอนแรกตัดถึงตรงนั้นแล้วทีนี้อุ้ยต่อเอาดิบอกว่าไม่ต้องต่อ
อื ม
เขาไม่มั่นใจน้องเมตตากลัว4 คูณ 100 เมตรนะคะ
เหรอกลัววิ่งใช่ไหม
ใช่ถ้าเวลาออกต้องเข้าออกคนเดียว
เอา มา
เดี๋ยวจะร้องนะคะเดี๋ยวเขาก็จะร้อง
เดี๋ยวนะแกม เดี๋ยวโอ้โหโอ้โหโอ้โห
นั่น
<laughs> ข้างหลังข้างหลัง
เรารอทำลายค่ะตอนนี้
เดี๋ยว
น้อยใจนะ
ข้างหลัง
น้อยใจ
คะน้อยใจ
ข้างหลัง
อะไรนะน้อยใจไม่ได้โซ่ใหม่กับเขา
ใช่น้อยใจนะ
โอ้ ต้องให้ FC ช่วยหน่อยละ
<laughs> ต้องให้ FC ซื้อทองคำให้แล้วนะสร้อยทองคำสร้อยคอทองดำนะ
เอา
คอทองดำ
เหยียบเหยียบเหยียบ
ทองคำยังแพงอยู่ต้องเอาทองดำก่อน
เอาเลยครับ
เอา
น้องเมตตาสงสัยจะตกใจนะคะ ว่าเขามาทำอะไรหนูเนี่ยเยอะแยะจังเลย
เกินเขามุนครับ
หมุนแห้งเลย ว่าหาตัวตึง
ต้องเอาน้องเมตตาออก
ฮะบอสเจ้าของคุณ
เอาไปเลยวะ
เอาออกไปเลยอุ้ยรถที่หญิงดี
เอาไม่เป็นไรแล้ว
หลุดไหมวะ จะสิบรุดดอก
โอ้ อันนี้เราก็จะหลีกทางให้น้องเมตตา4 คูณ 100 เมตรก่อน
ไปไหนคะ วิ่งเหรอ
ไม่ค่ะเขาจะเดินไปนู่น <laughs> เราต้องหลบก่อน
มาลูกมา
แต่ต้องปล่อยให้เขาเดินไปก่อน
เหรอ <laughs>
ที่นั่งเลยวะ
อย่าวิ่งนะลูกนะ
เห็นแล้ว โอ้นี่ใส่ดีจะตายค่ะลูกสาวแม่ เขามองหาพ่อนะพ่อเอาไปลงอ้อยกับลูก
<laughs> แหลนระวังลื่นนะ <laughs> แหลนระวังลื่นนะ
ก็อยู่ไหน เอาลื่น
เล่น เล่นสไลเดอร์เนี่ย
เราจะมาเล่นสไลเดอร์กับน้องเมตตาแล้ว แล้วทำไมพ่อไม่ช่วยมาก่อน
พ่อมาหลายคนเมื่อกี้ รีบเอาอาหารไปให้ช้างอีกหลายตัว ใจเย็นลูกอย่าเพิ่งโยกใจเย็นก่อน
เอา ปวดจะอกครับแน่นมากเลย
<laughs> อย่าเพิ่งโยกแรงลูก
เอา
อย่าเพิ่งโยกแรง
หลุดแป๊บนึงครับ
โอ้นิ่งเลยเว้ย แม่ได้ลูก
<laughs>
อยู่นะคุณพ่อทำคนเดียวนะคะวันนี้
ลำบากมากเลยครับ อย่าทำนะครับ
ฝนตกหนักแล้วมันก็เลยแฉะนะ
เอา
เขามาทำอะไรที่นี่ลูก
โอ้ยมันติดแน่นเถอะของใหม่
จ้าจ้าเดี๋ยวแม่เอากล้วยมาให้กินอีก
ปล่อยมือได้ไหม
อ่ะสูงสูงก่อนสูงก่อนสูงสูงสูงฟังแม่ไหมนี่ อยู่เฉยอยู่เฉยก่อนอยู่เฉยก่อน
ปล่อยมือได้ทีนี้
ขาดูขา
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะตรงนี้
อุ้ยระวังอุ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว
โซชันเสียงไม่ได้มา
เดี๋ยวเฮ้ จ้าจ้าเดี๋ยวแม่เอากล้วยมาให้กินอีกใจเย็นๆลูกเต้นแรงมากอ่ะ ดูดิ โอ้โหโยกใหญ่เลย เขาอยากกินกล้วย
ได้แล้ว
เนียนๆเด้อแล้วลองไปเที่ยวก่อน
ไปเที่ยวแล้วซวยเลยมาก
บ้านเชียงใหม่นะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ไปสู้ใหม่ครับอันนี้เอามากู้ๆเฉยๆ
มาโกโก้
อันนี้เบรก
เอาไปล้างไว้แล้วก็ใส่ถุงไว้คืน
อือหือ
ไม่เป็นไรพรุ่งนี้เรามาใช้เหมือนเดิม ดู เดี๋ยวไปเอาหญ้าก่อนเอาอ้อยก่อน กินอ้อยดีมากเลยเนี่ย
ชื่อน้องเมตตาค่ะ เต้นเก่งนะคะเนี่ยสายย่อค่ะ เต้นเก่งจริงๆอ่ะ
เอาอ้อยมาให้น้องเมตตากิน
อือหือ
สมาชิกสายโยกของเรา สายโยกนะคะ ขึ้นรถมาจาก ตากนะคะไม่โยกนะคะ
อ้อยมาแล้วถ้ามึงกินอ้อยเด้อ แล้วเจออ้อยเดี๋ยวก็มาอยู่ มาหลัง คิดถึงเพื่อนๆหรือเปล่า
เขาคงจะตื่นเต้นนะคะ
เดี๋ยวไปเอาไว้รุ่นก่อนนะ
เอาไปรุ่น
ไม่รุ่นกูนะ
เดี๋ยวพี่ไปยืนข้างๆก่อน
นี่จะเอาไว้รุ่นกูออกมา
มาอาบแดดเนาะ
ใช่ต้องออกมา
มันชื้น
ใช่อยู่ในหลักก็ไม่ได้เดี๋ยวหลักข้างในมันจะชื้นนะ เดี๋ยวมันจะเป็นซาล
อ๋อคือต้องเอาออกใช่ไหม
ใช่
คือมันอับเนาะ
เนี่ยแบบนี้อยู่ไว้ได้อะ
มันอับ
เพราะว่ามัน เชื้อโรคแบบนี้มันจะกินแขนกินขาแล้วมันจะ ทำให้ขาแข็ง
อืม
จ้ะก็เลยไม่อยากเอาไว้ข้างใน
อืม
ถ้าฝนตกไม่หนักจริงๆไม่เอาเข้า
บอก
จ้ะ เหมือนที่กำไรตอนนั้นเป็นขาแข็งข้างหน้าหมดเลย
โอ้
เลยไม่ต้องเอาไว้จำเจ ฝนตกแค่ไหนแล้วก็ต้องเอาออกนะ ก็จะทำให้ขาแข็งกับเชื้อตัวนี้ อร่อยค่ะเนื้อปลาอร่อยมากตอนนี้
แซ่บค่ะหนูชอบกินค่ะ ต้องกินเยอะๆถึงจะอ้วนนะคนนี้นี่
แล้วบ้านน้องเมตตาก็จะเสร็จแล้ว
อืมใกล้แล้วค่ะใกล้แล้ว
เดี๋ยวจะได้ไปอยู่บ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ เหลือแค่หลังคานะคะ หลังคากำลังจะมาส่ง แต่บ้านน้องแซนคูณเสายังไม่มาส่งเลยค่ะตอนนี้ก็ยังไม่สั่ง
โซยังมาไม่ถึง
ก็ยังไม่สั่งนะคะพวกมันยังไม่ที่ไม่มาถึงไม่ใช่อะไรนะคะยังไม่สั่งนะคะ
เงินยังไม่มา อือ
โอ้ยผู้สาวมาแล้วโอ้ผู้สาวเพิ่นว่า
อ้าว
ผู้บ่าวนะครับ
แล้วเขาถืออะไรมาด้วย
ของแท้เนาะ
ถือหดปอก
ไปหาผู้สาวบ่
ถือหดปอกจากผมมา
เบิ่งเบิ่งพุ่นพุ่นนะบิ๊กกระจูเขาหน่อยๆ
ดูแสงคูณนะคะ
หาผู้สาว
น้องแสงคูณตัวแสบนะคะ
ผู้สาวมีตางามดิ
แทนคุณปล่อยหูได้แล้วครับเมตตาปล่อยไม่ได้นะครับปวดเลย ปล่อยมาลูกไป
เห็นเมตตากินนะแต่จะไปหาเมตตา
ปล่อย ปล่อยคุณ
ไปเห็นผู้สาวกินไม่ได้นะ
มันก็เละๆหน่อย
โอ้เขาอยากอยู่ใกล้
อยากอยู่ใกล้
อยากอยู่ใกล้สาว
อันที่อยากอยู่ใกล้ไม่ใช่ผู้สาวนะคะอ้อยนะคะ
เอาเหรอ
ใช่
ออกแล้วครับจะตกมันแล้วครับ
จะตกมันแล้วแต่คุณจะตกมัน เดินตามพ่อนะคะพ่อจะเอาหญ้ามาให้กิน
บรรยากาศหลังฝนตกหนักนะคะ ที่สวนคด
หญ้าให้น้องกินหน่อย
แฉะมากๆ
น้องตากินดีมากเลย วันปัวอะไรนี่ โอ้ยกินกับผู้ชาย